สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเปิดรถ Streamliner รุ่น Neptune กันบ้างนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่นหน้าต่างเปิดเต็มนะคะ ด้านข้างเปิดเต็มแบบนี้เลย สามารถ take view ให้ซึมซับบรรยากาศด้านนอกได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ส่วนประตูเข้าออกจะเปิดทางด้านหลังนะคะ เรามาติดตามตอนเสร็จนะคะ ว่ารถคันนี้จะไปจอดอยู่ที่ไหน และใช้ทำเป็นอะไร มาถึงส่วนด้านหน้าของตัวรถนะคะ ชุดหัวลากพร้อมเบรกเราจะใช้เป็นของยี่ห้ออัลโกค่ะ เป็นแบรนด์จากเยอรมันเลยนะคะ ฝาเปิดด้านหน้าที่พี่เขากำลังไขนี่ก็คือเป็นช่องเก็บคอมเพรสเซอร์แอร์นะคะ เดี๋ยวจะมีภาพ insert ให้ดูนะคะ ว่าเวลาติดคอมเพรสเซอร์แอร์จะวางคอมเพรสเซอร์แบบไหน และมีช่องระบายอากาศยังไงค่ะ อยากเห็นตอนเสร็จกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าจะออกมาเป็นแบบไหน มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลย อ่ะลืมบอกไปเลยค่ะ คันนี้เป็นผิวสแตนเลสนะคะ ผิวสแตนเลสทั้งคันเลย เราก็จะมีอุปกรณ์มีสายไฟ ติดตั้งเฟรมอลูมิเนียม ด้านหน้าก็มีหน้าต่างนะคะ เปิดระบายอากาศ มีขาค้ำบานหน้าต่างใหญ่สำหรับช่วยค้ำหน้าต่างทั้งสองฝั่งด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเสร็จออกมาแล้วเป็นแบบไหน ไปดูได้ที่ YouTube Streamline Thailand ค่ะ แต่วันนี้เราจะมีภาพมาให้ดูแบบเป็นกิมมิคเล็ก ๆ เพื่อให้ทุกคนอยากติดตามนะคะ บาย